แชร์ด่วนครับใครเห็นคลิปนี้แชร์ด่วนครับแชร์ไปด่วนๆแชร์ไปให้ญาติของท่านรู้ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณมาแล้วครับเพราะว่าที่ผมให้พี่ๆแชร์เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพื่อนๆพี่ๆญาติพี่น้องของพี่จะได้ประโยชน์มากที่สุดครับวันนี้ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณมาพบเจอกับเพื่อนๆพี่ๆทางช่องทางนี้นะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ตัวจริง 100% ฟังนะครับใครที่มีของเก่าอยากจะขายอยากจะส่งรูปมาประเมินราคากับแบงค์เข็มเพชรนะครับประเมินราคาฟรีทุกชิ้นนะครับบาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่มีการเรียกเก็บใครเก็บเงินคุณคือโจรใครเก็บเงินคุณคือมิจฉาชีพคุณเชื่อผมนะครับวันนี้ครับผมมีเหรียญมาให้เพื่อนๆได้ดูกันผมมีของที่ผมจ่ายเงินเป็นแสนๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันว่าเฮ้ยของแบบนี้มันสามารถขายได้ด้วยนะเฮ้ยของแบบนี้มันสามารถแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้ใครที่ดูอยู่นะครับผมขอไลค์รัวๆคนละ3ทีจะได้ไหม นะครับขอไลค์รัวๆคนละ3ทีอย่างที่บอกครับพี่ของพวกนี้มีอยู่ทุกบ้าน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่กันตาครับพี่กันตาถามว่าสอบถามได้ไหมสอบถามได้หาก FC ท่านใดนะครับที่ดูแบงค์อยู่นะครับแล้วคุณมีของอยากจะขายผมเชื่อครับสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้นะครับสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ดี ต้องบอกว่ามีแต่คนอยากจะขายของมีแต่คนอยากจะหาเงินไว้ลงทุนธุรกิจมีแต่คนอยากจะหาเงินไว้ใช้ผมบอกเลยครับของเก่าที่อยู่ที่บ้านคุณสามารถแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้ ของเก่าที่มันกองอยู่เนี่ยพี่รู้ไหมบางชิ้นเงินล้านนะครับบางชิ้นนะเปลี่ยนแปลเป็นเงินล้านนะครับ ใครที่มีของอยู่ที่บ้าน อย่างเช่นเหรียญเก่า คุณอยากขาย คุณส่งรูปมาประเมินราคาคุณมีแบงค์เก่าคุณอยากขายคุณส่งรูปมาประเมินราคาหรือว่าคุณมีพระเครื่อง คุณอยากขายคุณนำมาเช็คพระฟรีได้ที่เรานี่ถาดนี้ถาดเดียวจ่ายล้านกว่าบาท ถาดนี้ถาดเดียวนะครับถึงแม้จะเป็นพระย่อย จ่ายรวมๆกันเนี่ยวันเดียวนะอันนี้ถาดนี้วันเดียวนะวันเดียวนะครับล้านกว่าบาทมีตั้งแต่พระหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน มีโคตรเยอะ สวัสดี FC ทาง TikTok ครับสวัสดีครับ TikTok ขอไลค์รัวๆด้วยนะ Facebook ด้วยนะครับให้จริงเหรอนะครับจริงเหรอสิงคโปร์นะครับสวัสดีนะครับน้องสาวนะครับสวัสดีพี่ทองปานครับอ่ะพี่ๆดูนี่ใครดูอยู่ขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนเสียงไม่ชัด เสียงชัดเจนไหมครับ ช่วยพิมพ์บอกกันหน่อยได้ไหมสวัสดีพี่สมทรง นะครับสวัสดีจ้า เดี๋ยวขอแชร์ก่อนขอแชร์ก่อนใครเป็น FC ผมเอาไป1แชร์เอามา1แชร์ และเดี๋ยวผมจะบอกอะไรให้ เดี๋ยวจะบอกอะไรให้ว่าเฮ้ย ของพวกนี้มันแปรเปรียบเป็นเงินได้นะเดี๋ยววันนี้ครับผมมีเหรียญบาท ผมมีเหรียญบาทที่มันมีราคามากกว่าปกติ ผมมีเหรียญบาทตาแผ่นดินที่มันมีราคาอันหนึ่งหลักแสนมาให้ดูเดี๋ยวรอเลย เดี๋ยวรอเลยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอแชร์ก่อนใครเป็น FC ผมคนละแชร์ก่อน นะครับใครแชร์ผมมีเสื้อแจกอะบอกเลย ใครแชร์เดี๋ยวมีเสื้อแจกแอดมินกำลังทำอยู่ แอดมินกำลังรวบรวมอยู่ใครแชร์นะฟังนะผมแจกเสื้อเดี๋ยวรอเลยแจกเฉพาะคนแชร์นะครับ <coughs> Facebook 5 ตัว TikTok 5 ตัวแล้วก็ YouTube 5 ตัวนะครับ เดี๋ยวขอแชร์ก่อนเสียงชัดไหมอะ เสียงชัดเจนไหมครับพี่พิมพ์บอกผมหน่อยนะเสียงชัดไหมอ่ะผมแชร์ก่อนนะมาแล้วมาแล้วมาแล้วแชร์ก่อนแล้วใครไม่แชร์ไม่รู้อ่ะผมแชร์เพราะว่าอะไรพี่รู้ไหม พี่มันมีญาติพี่น้องของเราพี่มันมีพวกของเราที่โดนหลอกโคตรเยอะตอนนี้ พี่นางประภัยแชร์แล้วครับเอาใครแชร์พิมพ์แชร์หน่อยพี่หนึ่งแชร์แล้วพี่สันตนีสวัสดีครับสวัสดี FC ทาง TikTok อ่ะเรามาดูกันอย่างที่แบงค์บอกไปครับพี่ชายพี่สาวใครที่ดูอยู่ณขณะนี้3แชร์วันไปพี่บุภาขอบพระคุณครับคุณมีของเก่าอยู่ที่บ้านเอานี่นะเอานี่ก่อนนะพระเครื่อง ใครมีพระเครื่องพิมพ์มี แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย ผมอยากรู้ครับอันนี้เป็นการซาวเสียง อันนี้เป็นการซาวเสียงให้หลายๆคนรู้ว่าเฮ้ย ไอของแบบเนี้ยมันขายได้นะเฮ้ยไอของแบบเนี้ยใครมีเอามาแลกเงินสด อ้าวใครมีพระเครื่องพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆมาเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเซฟ ใครอยากดูทีเด็ดพิมพ์คำว่าอยากดูแล้วกดหัวใจรัวๆเด้งๆให้ผมหน่อย เดี๋ยวผมเดินไปเปิดเซฟให้ สวัสดี TikTok นะครับสวัสดีนะครับเล่น PK เล่นไม่เป็นเลยนะครับมีพระเครื่องเอาใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆมา หลายๆคนครับ มีพระอยู่ที่บ้าน พี่ถาดเนี้ย เนี่ยพี่ดูนะแบงค์จ่ายเมื่อวานวันเดียวจ่ายเงินเป็นล้านนะครับ มีราคาแต่พระหลักร้อย300 500 700หลักพันก็มี 1,000 5,000 10,000 20,000นะครับหลักหมื่นก็มีหมื่น 20,000 30,000 50,000สูงสุดก็ 7-8 หมื่น หลักแสนมี 2-3 องค์ พี่ลองคิดดูครับถาดนี้ถาดเดียววันเดียวนะ พี่เยอะไหมล่ะอ้าวใครคิดว่าเยอะพิมพ์เยอะให้ผมหน่อย ใครคิดว่าเมื่อวานวันเดียวที่แบงค์ซื้อเนี่ยถาดเนี้ยถาดเดียวจ่ายไปล้านกว่าบาทเนี่ยใครคิดว่าเยอะผมรบกวนหน่อยได้ไหมพิมพ์คำว่าเยอะแล้วกดหัวใจรัวๆกดหัวใจเด้งๆมาสวัสดีพี่วุฒิหลังวังครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ประยงครับสวัสดีพี่กำครับสวัสดีครับแชร์ไปฮะเดี๋ยวผมไปหยิบทีเด็ดในตู้แป๊บนึงนะได้ป่ะได้ป่ะขอไลค์รัวๆกดไลค์รัวๆด้วยนะเดี๋ยวหยิบให้ดู พี่อย่างที่ผมบอกของพวกเนี้ย นะครับมันสามารถขายได้จริงนะแป๊บนะ29สดสด real time เลยพี่ เดี๋ยวหยิบให้ดูทีเด็ดเพียบ ผมบอกเลย ทีเด็ดเพียบ นี่แล้ววันนี้ ใครที่ดูอยู่ณขณะนี้คุณเตรียมเลย คุณเตรียมรอดูเลยอ่ะใครมีพระบ้างอ่ะนี่มีพระบอกหน่อย ใครที่มีพระเครื่องอยู่ที่บ้าน แล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสด ใครที่มีพระอยู่ที่บ้านอยากจะได้เงินไปใช้ คุณฟังผมนะครับ คุณหยิบพระของคุณและคุณเดินทางมาหาแบงค์เช็คพระฟรี เช็คพระฟรีประเมินราคาฟรีบาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่ต้องเสียคุณหยิบพระคุณแล้วคุณเดินทางมาเลย พี่อาจจะโชคดีแบบพี่ท่านนี้เนี่ยพี่ชุดนี้จ่ายเป็นล้านนะครับ ชุดนี้จ่ายเป็นล้านนะครับอ่ะเรามาดูกันครับใครอยากดูเหรียญบาท ใครอยากดูเหรียญบาท ที่ มีราคาหลักแสน รบกวนครับพิมพ์คำว่าอยากดูแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยนี่คุณมีแบบนี้คุณติดต่อมานี่แต่อย่าลืมนะ FC ดูนี่ FC ท่านใดที่ดูอยู่แล้วที่บ้านคุณมีแบบนี้ครับแบงก์ต่างประเทศ แบงก์ต่างประเทศที่มันยกเลิกไม่สามารถแลกค่าได้ ขาดเก่าตกรุ่นมีรอยปากกาอ่ะคุณดูนะและแบงก์ซื้อโคตรเยอะ ขาดเก่าเนี่ยบูไนแบบนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะ แบงก์บูไนแบบนี้ใช้ไม่ได้แล้วนี่พี่ดูนี่สวิตเซอร์แลนด์ดอลลาร์รุ่นเก่าที่แลกธนาคารไม่ได้ แบงก์แบบนี้แลกธนาคารไม่ได้นะนี่หยวนจีนขาดแบบนี้แลกไม่ได้นี่เน่าเปียกๆแบบนี้ธนาคารก็ไม่รับแบงก์ใบไหนที่ธนาคารรับคุณเอาไปแลกธนาคารเลยแต่ถ้าขาดแบบเนี้ยผมเชื่อเหลือเกินครับและผมทราบครับว่าธนาคารไม่รับซื้อธนบัตรของเราอย่างแน่นอน นะครับใครที่ดูอยู่ณขณะนี้แล้วคุณมีแบงก์ต่างประเทศอยู่ที่บ้าน เป็นใบก็แล้วแต่บางบ้านมีเป็นปึกๆบางใบขายได้หลักสิบครับบางใบขายได้หลักร้อยครับบางใบขายได้หลักพันครับแล้วแต่ธนบัตรของคุณครับว่าธนบัตรของคุณจะเป็นแบบไหนเนี่ยแล้วคุณดูเนี่ยเก่าๆแบบเนี้ย เก่าๆแบบเนี้ยขายได้ใครที่ดูอยู่นะครับแล้วคุณมีแบงก์ต่างประเทศคุณมีแบงก์จีนนี่ แบงค์จีนไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็แล้วแต่นี่คุณลองดูสีม่วงสีเทาสีเขียว คุณหยิบของมาและเอามาขายที่ร้านเราได้เลยแบงค์ซื้อแน่นอนนะ แบงค์ซื้อของคุณแน่นอนและจ่ายด้วยเงินสด แบงค์ต่างประเทศบางใบใบละ10 ล้านนะครับ แบงค์ต่างประเทศบางใบใบหนึ่ง30 ล้านนะครับแต่ผมไม่รู้ครับว่ามันจะมีหลงอยู่ที่บ้านของเพื่อนๆพี่ๆของเราหรือเปล่า อย่าลืมนะมีแบงค์ต่างประเทศมีเหรียญต่างประเทศคุณอยากขายคุณนึกถึงแบงค์ครับและนี่มาเรามาดูนี่กัน สวัสดีครับใครที่ดูอยู่พี่วุฒิหลังวังสวัสดีครับผมขอคนละ1แชร์ก่อน ใครแชร์แล้วบ้าง สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนโอ้ไม่มีใครแชร์เลยวันนี้ ไปไหนกันหมด เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่มีใครแชร์เลยสวัสดี Facebook ครับสวัสดี YouTube สวัสดี TikTok ครับ ไม่มีคนแชร์เลยเหรอไปไหนกันหมดเนี่ย พี่ลำพูสวัสดีครับแชร์แล้วขอบพระคุณครับ มา เรามาดูกันครับวันนี้ครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายที่ดูอยู่ แบงค์เข็มเพชรครับมีเหรียญบาท ที่แบงค์ประกาศรับซื้อในราคาอันละแสนฟังไม่ผิดเหรียญ1 บาทที่รับซื้อในราคาอันละ100,000 บาท คุณคิดว่าฟังผิดไหม เหรียญบาทอันละแสนหากคุณขายได้คุณดีใจไหมครับ พิมพ์บอกผมก่อน เหรียญบาทเหรียญเดียวเนี่ยถ้าขายได้อันละแสนคุณจะดีใจไหมแต่สำหรับผม โคตรดีใจเพราะเงินแสนนึงเนี่ยสามารถนำไปลงทุนธุรกิจ เงินแสนเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดนู่นต่อยอดนี่ได้อีกเยอะแยะมากมายอย่างที่แบงค์บอกครับหากท่านใดที่ดูอยู่แล้วคุณมีของเก่าอยู่ที่บ้านบางคนครับที่เอาของมาขายเนี่ยพี่เชื่อไหม พี่ จะบอกว่าไงอะบางคนร้องไห้บางคนอึ้ง เฮ้ยมันขายได้จริงเหรอ พี่นิตยาแชร์แล้ว3แชร์อยู่โกสุมมหาสารคามครับสวัสดีครับ พี่สมายบอกดีใจมากอ้าวนี่พี่อิดโคราชบอกดีใจอ้าวนี่ เห็นไหม พี่หักเหรียญบาทที่บ้านเราและคุณเอามาขายได้ในราคา100,000เป็นเรื่องที่ดีใจครับอ่ะเราดูนี่ครับ <coughs> เหรียญ1 บาท ที่มีราคาอันละ100,000อ่ะให้ TikTok ดูก่อนนี่คือเหรียญนี้ขอไลค์รัวๆด้วย ใครเห็นขอไลค์รัวๆด้วยนี่เอาเหรียญนี้ดีกว่าเหรียญนี้มันไม่ได้อยู่ในเมาส์มันจะได้แบบชัดๆใครดูอยู่ขอไลค์รัวๆคนละ3ที นี่ อ่ะพี่ดูนะ นี่คือเหรียญ1 บาทตราแผ่นดิน ปี05ย้ำนะเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินปี05คือเหรียญ1 บาทแบบ ที่สวัสดีเสียแจ็ค นี่ อ่ะคุณดูนะเห็นปะ เป็นเหรียญบาทที่ใครๆก็บอกว่าเฮ้ยฉันมีใครๆก็บอกที่บ้านมีแต่คุณรู้ไหมครับว่าแบงค์เล่นแบบไหน แบงค์เล่นแบบไหนอ่ะพี่ๆดู สวัสดีพี่โอติครับ จุดสังเกตความแพงของเหรียญ1 บาท รัชกาลที่9เหรียญนี้ ไอเหรียญบาทเดียวที่มันขายได้อันละแสนไอเหรียญบาทเดียวที่ใครๆก็มองไม่เห็นว่ามันมีค่า คุณอย่าปล่อยผ่าน คุณอย่าปล่อยพลาด คุณเชื่อแบงค์จุดสังเกตความแพงครับ เดี๋ยวผมหาอะไรมาชี้ให้ดูแป๊บนะ ดูศึกษาไปพร้อมๆกัน ดูและศึกษาไปพร้อมๆกันอ่ะนี่คุณดูนี่ เมื่อพี่ๆมีเหรียญ1 บาท พี่ก็บอกไม่ชัด เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูแป๊บนึงเมื่อพี่ๆมีเหรียญ1 บาทรัชกาลที่9ที่เป็นเหรียญตราแผ่นดิน คือเหรียญนี้อ่ะพี่ๆดูนะ TikTok เห็นยังครับ พี่ดูนะ จุดสังเกตความแพงของเหรียญบาทเหรียญนี้ ยอดเจดีย์หรือพระมหาพิชัยมงกุฎมันชี้ไปที่ตัวยอยักษ์คุณเห็นไหม เห็นไหม เอาใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วให้ผมหน่อยนะ เนี่ย จุดอื่นไม่ต้องดูเนี่ยเห็นไหม ถ้ายอดเจดีย์ไม่ตรงกับยอยักษ์ ไม่ซื้อนะครับไม่มีราคา ยอดเจดีย์ไม่ตรงกับยอยักษ์ไม่ซื้อนะครับไม่มีราคานะครับเอาเห็นปะ เห็นไหมเอาใครเห็นพิมพ์เห็นให้ผมหน่อยผมจะได้ไปฮะ เนี่ยแหละคือเหรียญ1 บาท ที่มันมีราคาการเล่นหาและคุณรู้ไหมครับว่าไอเหรียญบาทแบบเนี้ย เหรียญแรกที่ผมเจอกับชาวบ้าน ที่เจอเลยในวงการที่เอามาค้นมาหาเอารูปมารับซื้อกันเนี่ยเหรียญแรกผมเป็นคนเจอครับ <coughs> เจอมาจากพี่ท่านหนึ่ง นำเหรียญบาท มาขายให้ที่ร้าน นำเหรียญบาทมาที่ร้านบอกว่า พี่มีเหรียญบาทตาแผ่นดินแบบนี้คุณแบงค์รับซื้อไหม ผมบอกเลยนะเหรียญบาทตาแผ่นดินแบบนี้ ผมซื้อพี่มาในราคาเหรียญละ 90,000 บาทหนึ่งอันแรกเลยไม่สวยด้วย บาทหนึ่งแลก 90,000 เยอะไหมล่ะ สำหรับผมโคตรเยอะครับแต่จุดสังเกตคุณฟังนะครับใครที่มีเหรียญ1 บาท รัชกาลที่9ปีพ.ศ. 2505 2505 หรือว่ายอดตาแผ่นดินเนี่ยแบบธรรมดา คุณดูนะครับที่ตราแผ่นดิน สวัสดีครับ TikTok ไม่มีใครกดไลค์เลยนะครับวันนี้นะครับ Facebook ด้วยนะครับสวัสดีพี่สุภาวดียงยศจากขนอมครับ อ่ะแล้วคุณฟังผมนะ เหรียญที่มันมีราคายอดเจดีย์ต้องตรงกับยอยักษ์เท่านั้น หากไม่ตรงไม่มีราคาไม่ตรงมันพบเจอได้เยอะมากๆใครเจอแบบตรงเอามาขายได้ ไม่ตรงไม่รับซื้อครับอ่ะนะครับขอบพระคุณครับวันนี้ผมก็ได้หยิบเหรียญแบบนี้ มาให้ทุกท่านได้ดูว่าเฮ้ย เหรียญแบบนี้มันมีมูลค่าด้วยนะเฮ้ยเหรียญแบบนี้มันสามารถแปรเปรียบเป็นเงินได้ นะครับใครดูอยู่มีแบงก์ต่างประเทศมีเหรียญต่างประเทศมีเหรียญจีนเหรียญจีนแบบนี้นี่อ่ะเนี่ย อันเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย ไม้เท้าอย่างเงี้ย 3,000 4,000 5,000เนี่ยหัวโตแบบเนี้ย3,000 4,000 4,000 5,000 10,000แล้วแต่สภาพเนี่ยหลังเป็นเรือแบบเนี้ยเนี่ยอ่ะ เนี่ยหลังเป็นเรือแบบเนี้ยอันละ 2,000 เหรียญต่างประเทศนะ บางบ้านมีโคตรเยอะ บางบ้านมีโคตรเยอะเนี่ยแบบนี้ผมก็ซื้อเนี่ยอ่ะดูนี่นี่มังกรนี่อันละ 20,000นี่ มังกรอันละ 20,000อ่ะคุณดู นี่มังกรแบบนี้อันละ 25,000ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าเหรียญที่บ้านคุณเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยแบงค์ซื้อเหรียญต่างประเทศอะ เหรียญต่างประเทศแบงค์ต่างประเทศแบงค์ไทยเหรียญไทยพระเครื่อง ผมเชื่อครับ90%ที่ดูแบงค์อยู่ที่ดูอยู่นะขณะนี้ขอบคุณไลค์รัวๆครับใครดูอยู่ขอคนละแชร์ก่อนนะ มีเพจเดียว นะครับพี่ไม่ต้องไปจำอะไรเลยแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณประเมินราคาฟรีนะครับบาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่เก็บใครเก็บเงินคุณคือโจรใครเก็บเงินคุณคือมิจฉาชีพคุณจำคำผมไว้คุณมีเหรียญต่างประเทศมีแบงค์ต่างประเทศมีพระเครื่องมีเครื่องเงินมีขันเงินมีเข็มขัดเงินมีอะไรก็แล้วแต่ คุณหยิบและคุณเดินทางมาหาแบงค์ที่ร้านร้านตั้งอยู่ตรงข้ามแบงค์กรุงไทยครับสาขาสี่ย่านย้ำนะร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามแบงค์กรุงไทยครับสาขาสี่ย่านร้านเปิดทุกวันมีแบงค์มีเหรียญมีพระหยิบมาหยิบแล้วคุณเดินทางมา มาได้เลยครับจำคำแบงค์ไว้แบงค์เข็มเพชรประเมินราคาฟรีทุกชิ้นครับบาทเดียวก็ไม่มีการเรียกเก็บครับเดี๋ยวเราไปเจอที่ร้านนะวันนี้นะครับผมจะรีบเข้าร้าน นะครับเพราะว่ามี FC เนี่ยนัดเอาพระ มาที่ร้าน ยอดอยู่ประมาณสัก 7-8 แสนเดี๋ยวเช้านี้จะไปจ่ายเงิน 7-8 แสนที่ร้านกันนะครับเอาเป็นว่าสวัสดีนะครับอาจารย์เบนราชบุรีครับสวัสดีครับอาจารย์ชินพันธ์ชนะพันธ์นะครับสวัสดีครับก็อย่างที่บอกครับคนในที่อยู่ในเฟซเนี่ยเป็นเพื่อนกันหมดพ่อค้า คนรับซื้อไม่ได้มีเฉพาะผมคนเดียวคุณลองดูครับเผื่อถูกใจใครครับเชื่อใจใครขายคนนั้นได้เลย นะครับก็อย่างที่บอกพี่ของแม่งมีโคตรเยอะซื้อยังไงก็ไม่หมดของเก่าเนี่ย ตอนเด็กๆผมเคยนั่งคุยกับเพื่อน อาชีพเราเนี่ย มันมีวันหมดไหมไอ้ซื้อของเก่าเนี่ยมันมีวันหมดไหมผมก็ยังยืนยันนะผ่านอยู่ในวงการนี้มาเกือบ30 ปีนะ ไม่มีวันหมดหมดยาก นะครับเอาเป็นว่ามีพระ เอามาเช็คฟรีที่ร้านมีเหรียญเอามาขายที่ร้านมีแบงค์เอามาขายที่ร้านแบงค์เข็มเพชรวัตถุร้านตั้งอยู่ตรงข้ามแบงค์กรุงไทยสาขาศรีย่านวันนี้ขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนใครดูอยู่นะครับขอให้พี่ๆเฮงๆรวยๆนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะใครอยากได้เสื้อใครอยากเป็นครอบครัวเดียวกันเสื้อกำลังจะเสร็จแล้วกำลังเก็บรวบรวมรายชื่อใครอยากได้แชร์ไปครับเดี๋ยวแอดมินจะไปจับรายชื่อของคุณขึ้นมาวันนี้แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันนะครับที่ร้านนะร้านตั้งอยู่ตรงข้ามแบงค์กรุงไทยสาขาศรีย่านไปแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับรวยๆนะจ๊ะก็อย่างที่บอกนะมีของ